สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทางยูทูบ แล้วก็ผู้ติดตามทางยูทูบของผมเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งต้นทุเรียนเนาะพี่น้อง อันนี้ปลูกใหม่พี่น้อง ได้เดือนกว่าแล้วเนาะ ปรับและปรุงดินก่อนปลูกด้วยขี้เถ้าและโดโลไมต์เด้อพี่น้องเด้อ นี่เหลือขี้เถ้าถ่านอยู่นี่ ลักษณะใบที่แตกออกมา ใบชุดใหม่พี่น้องเป็นได ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ใหญ่เนาะ อันนี้ยังไม่แก่มากเนาะ เพราะว่าผมปรับและปรุงดินก่อนปลูกเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับผู้ที่เข้ามารับชมใหม่เนาะ ปรับจั่งใดก็คือปรับค่า PH ของดิน ลดความเป็นกรดในดิน เนื่องจากดินที่ผมปลูกนี้มีความเป็นกรดเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ขี้เถ้ากับโดโลไมต์เนาะ แล้วก็แกลบดิบกับขี้ควายแห้งพี่น้อง ในการปรุงดินเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้แก่ดินเนาะ หมักไว้ในโคกนะพี่น้อง หมักไว้ในตรงนี้เลย ก่อนที่จะปลูกนี่ 4 เดือนพี่น้อง ถือว่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนหน้านี้จุดนี้ผมเคยปลูกไปแล้วเนาะ ชุดเดินท่อน้ำชุดเก่านี่แหละพี่น้อง ปลูกแทนที่เดิมเพราะว่ามันตายพี่น้อง ดินมีความเป็นกรดและไม่มีความอุดมสมบูรณ์เนาะ ปลูกจั่งใดก็ตายเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งกันพี่น้องว่าสูตรนี้จะทำให้ทุเรียนผมรอดและงาม ตามที่ผมคิดไว้ไหมเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อเป็นการพิสูจน์ให้พี่น้องเห็นนะพี่น้อง พี่น้องบัดอยากปลูก มันจั่งบ่ไปเสียเวลาเสียเงินเนาะ ต้นพันธุ์ก็ไม่ใช่ถูกเนาะ ไหนจะค่าดูแลบำรุงรักษาเด้อพี่น้องเด้อ ก็ถือว่างามเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนต้นทางหน้านี่ ไม่ได้ปรับและปรุงดินก่อนปลูกพี่น้อง ก็คือปลูกแล้วก็เอาขี้เถ้าและโดโลไมต์เอามาโรยตรงหน้าดินเนาะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะพี่น้อง อันนี้ 21 เดือนแล้วพี่น้อง 21 เดือนเนาะ เกือบเข้า 22 เดือนแล้ว ก็ถือว่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่างามอยู่ แต่ในความเป็นจริงเด้อพี่น้องฟังดีๆ ทุเรียน 21 เดือนหรือว่า 22 เดือนนี่ จะครบ 2 ปีนี่ ในความเป็นจริงมันต้องงามกว่านี้แม่นบ่พี่น้อง พี่น้องก็จะเคยเห็นในหลายๆ คลิป หลายๆ ช่องที่เขาเฮ็ดคลิปยูทูบเนาะ มันจะใหญ่กว่านี้ จะงามกว่านี้หั้นนะพี่น้อง แต่ของผมนี่ประสบปัญหาดินเป็นกรดเลยได้แค่นี้พี่น้อง ก็เลยเป็นที่มาของสูตรพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อ ปรับและปรุงดินหมักไว้ 4 เดือนก่อนปลูกเนาะ สูตรนี้บ่ดีเท่าใดพี่น้อง แต่ถือว่าโอเค น่าจะได้กินหมากอยู่ วันนี้ยับมาทางนี้พี่น้อง ตัวนี้ 11 เดือนพี่น้อง 11 เดือน เฮ็ดคือกันก็คือ ปลูกแล้วนำขี้เถ้าและโดโลไมต์มาใส่เนาะพี่น้อง ยังบ่งามปานใดเนาะพี่น้อง ไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่เด้อพี่น้องเด้อ บ่ตอบโจทย์ปานใด เพราะในความเป็นจริงแล้วมันน่าจะงามกว่านี้นะพี่น้อง ลักษณะการเจริญเติบโต ลักษณะยอด ลักษณะใบจะดีกว่านี้เนาะ เพราะว่าเฮาเอาขี้เถ้าและโดโลไมต์มาใส่เฉพาะหน้าดินหั้นนะพี่น้อง กว่ามันจะซึมลงไปทำปฏิกิริยากับดินนี่ก็อาจจะมีความเป็นกรดอยู่ในดินบ้างเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ารากเขาเดินออกไป เจอดินเป็นกรด มันจะชะงักเนาะพี่น้องเนาะ มันจะบ่ค่อยงามหั้นนะพี่น้อง เว้าง่ายๆ เพราะว่าขี้เถ้าและโดโลไมต์ที่เฮาเอาใส่ปั๊บ ค่า pH ของดินมันอยู่ข้างบนเนาะ กว่ามันจะซึมลงไปมันอาจจะบ่ทันกันหั้นนะพี่น้อง นี่ มันก็เลยบ่งาม บัดนี้พี่น้อง ผู้ที่อยากปลูกทุเรียนเนาะ เห็นสูตรของผมแล้ว ปลูกไปแล้วมีเปอร์เซ็นต์หรือว่าอัตราการรอดที่สูงขึ้นเนาะ ด้วยการปรับค่า pH ของดินก่อนที่จะปลูกเนาะ ด้วยขี้เถ้าและโดโลไมต์หมักไว้ 4 เดือนพี่น้อง ตัวนี้ก็ปีหนึ่งคือกันพี่น้อง อย่าฟ้าวปลูกเด้อ ผู้ใดอยากปลูกเด้อพี่น้อง เนื่องจากมันเข้าหน้าฝนแล้วพี่น้อง ดินมันเย็นหั้นนะ คนโบราณว่าดินมันเย็นแล้วสิเฮ็ดให้ทุเรียนนี่รากเน่าโคนเน่าพี่น้อง เพราะว่าถ้าเอาต้นน้อยๆมาปลูกอะ ระบบรากเขายังไม่แข็งแรงหั้นนะพี่น้อง มันสิตาย เว้าตรงๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งไว้ก่อนมานี่พี่น้อง กดติดตามช่องผมไว้ก่อน เดี๋ยวผมสิพาเฮ็ดพาทำเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับผู้ที่ติดตามของผมเด้อพี่น้องเด้อ สูตรของผมนี้ไม่ใช่ว่ารอด 100% เนาะพี่น้องเนาะ เราต้องทำความเข้าใจว่าดินเราเป็นกรดหลายอะ ต่ำกว่า 5.0 ลงมานี่พี่น้อง มันปลูกยากอยู่แล้วเนาะ การดูแลรักษาก็ยากเนาะพี่น้องเนาะ ไหนจะเกี่ยวกับแมลง เพลี้ย เชื้อราเนาะ แต่ว่าดีกว่าไม่ใส่เด้อพี่น้องเด้อ ขี้เถ้านี่พี่น้อง ขี้เถ้าถ่านนะ กับโดโลไมต์นะ ดีกว่าไม่ใส่ขี้เถ้าเนาะ ใส่แต่โดโลไมต์อย่างเดียวไม่รอดเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าสารปรับปรุงดินยี่ห้อโน่นนี่นั่นเนาะ กะบ่รอด ต้องมีขี้เถ้าถ่านเนาะพี่น้อง เป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบจั่งสิรอดเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ